สวัสดีสวัสดีครับ สิบสี่เซอร์สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับทุกคน สวัสดีสวัสดีครับแบดเซอร์สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับทุกคน ขอบคุณที่กดใจด้วยนะครับ สวัสดีครับสิบเซอร์สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีสวัสดีครับสิบเซอร์สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับทุกคน สวัสดีสวัสดีครับสองสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับสองสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับทุกคน สวัสดีสวัสดีครับหนึ่งสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับทุกคน สวัสดีครับสองสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ โอ้ชวนใหม่ไป สบายดีสวัสดีครับสองสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับหนึ่งสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ